สวัสดีครับวันนี้สรุปดราม่าที่ร้อนที่สุดใน week ที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะครับ จริงๆผมจะเอามารวมกับอัปเดตข่าวสารนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าทำแยกออกมาดีกว่านะ มันจะได้โฟกัสไปเลยนะครับ เมื่อวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมาค่าย Wizlife ได้ประกาศเรื่องการพ้นสภาพการเป็นศิลปินของคุณเฉินนะครับ เนื่องจากเหตุการณ์ที่มีคนพูดถึงพฤติกรรมส่วนบุคคลของเฉินอันนำมาซึ่งความเสียหายแก่บุคคลภายนอก กรณีดังกล่าวต้นสังกัดไม่ได้นิ่งนอนใจและยืนยันว่าหลักการที่ว่าศิลปินจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม รวมถึงทางค่ายจะไม่ให้การสนับสนุนการกระทำที่ขัดต่อมาตรฐานจริยธรรมใดๆทั้งสิ้น ทางค่ายเลยมีมติเห็นชอบให้ดำเนินการดังนี้ ให้เฉินพ้นสภาพการเป็นศิลปินในสังกัดและยุติบทบาทในฐานะ VTuber ทั้งหมดโดยมีผลทันทีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คือวันที่ 28 ที่ผ่านมานะครับ ให้ระงับและปิดช่องทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวทั้งหมดของศิลปินดังกล่าว และกิจกรรมของวงที่จะจัดขึ้นในวันที่ 2 ก็จะดำเนินต่อไปโดยมีสมาชิกที่เหลืออีก 2 คนเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแวะไปดูเหมือนกันนะ ย้อนกลับไปที่โพสต์ต้นทางนะครับ Account X ท่านนี้นะครับได้โพสต์ว่าเลิกกับแฟนแล้วเขาแอบอัดเสียงตอนที่เรามีเพจสัมพันธ์กันเนี่ยส่งให้เพื่อนมาสารภาพเพราะเพื่อนเราบอกว่าให้มาขอโทษเขาบอกว่าทำไปเพราะคึกคะนองไม่มีข้อแก้ตัวบอกว่าส่งไปแค่ประมาณ4วิในกลุ่มเพื่อนแต่ว่าวันนี้มารู้เพิ่มจากเพื่อนว่าเขาส่งไปในแชทส่วนตัวเพื่อนประมาณ8นาทีและเขาไม่ได้บอกเรา ต่อมาไม่นานทางฝ่ายชายก็ได้ออกมาชี้แจงในส่วนของเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ โดยแกบอกว่าได้ทำการส่งคลิปเสียงลงไปในแชทกลุ่มเพื่อนและแชทส่วนตัวของเพื่อนจริงๆ โดยที่ตอนนั้นทำไปเพราะความขาดสติและความคึกคะนอง ต่อมาเพื่อนที่ผมส่งข้อความเสียงดังกล่าวให้ก็ได้ตักเตือนเรื่องนี้และบอกว่าให้ลบคลิปเสียงนั้นทันทีเพราะกลัวว่าจะมีปัญหาในอนาคตและอยากให้ผมไปบอกแฟนเก่าด้วยตัวเอง ซึ่งในเวลานั้นผมก็ตระหนักขึ้นได้ว่าตนเองทำอะไรลงไปจึงรีบลบข้อความเสียงนั้นในทันที ในส่วนของแชทนั้นผมได้มีการยอมรับกับตัวแฟนเก่าซึ่งเป็นผู้เสียหายในภายหลังไปเรียบร้อยแล้วว่าได้มีการอัดคลิปเสียงลงไปจริงๆ ทั้งนี้ทางผมเองก็ไม่ขอแก้ตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะความผิดนี้เกิดจากความคิดชั่ววูบและการกระทำของผมโดยตรง ผมสำนึกผิดและรู้สึกเสียใจอย่างมากต่อสิ่งที่ได้กระทำลงไปกับผู้เสียหายอย่างถึงที่สุด และตระหนักดีว่าคำขอโทษเพียงอย่างเดียวไม่สามารถลบล้างความรู้สึกที่เสียไปได้ และขอโทษต่อสังคมเพื่อนๆและแฟนคลับที่ติดตามมาโดยตลอด ผมไม่ได้หวังคำให้อภัยใดๆ เพราะสิ่งที่ผมทำลงไปนั้นเป็นสิ่งที่ผิดจรรยาบรรณสังคมและละเมิดสิทธิส่วนบุคคล จากนี้ผมพร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวและเรียนรู้จากการกระทำในครั้งนี้ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มันมีรายละเอียดยิบย่อยมากนะครับ มีทั้งแชททั้งที่เพื่อนแกออกมาเล่านะครับ ผมก็ไม่ได้จะไปดูขนาดนั้นนะครับ สรุปมาให้คร่าวๆแล้วกันนะครับ ทุกคนก็ไปตามต่อกันเอาเองแล้วกันนะ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ